สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอ นำเสนอการทำ กล้วยฉาบนะคะ พี่น้องวันนี้เราทำกล้วยฉาบนะคะ นะคะการทำกล้วยฉาบนะคะ นี่ เราจะทำกล้วยฉาบเนาะอันนี้หวีเล็กหวีเล็กหวีเล็กหวีข้างล่างเนาะจะไม่ค่อย ใหญ่เหมือนกับหวีข้างบนเนาะเราจะทำเป็นกล้วยฉาบแล้วก็หวีนี้อาจจะเอาไว้ไปวัดหรือเอาให้พ่อกับแม่เนาะ อาจจะเหลือสองสามอันเนาะถ้างั้นก็ ไม่ขายแล้วก็จะเอาไปให้ญาติให้อะไรให้คน ให้ผู้เฒ่าแล้วพี่น้องให้พ่อให้แม่ให้ยังไปนะคะ <coughs> ให้ผู้เฒ่าอันนี้ก็คือเฮาก็สิมาเฮ็ดเอ่อกล้วยฉาบเนาะเพราะว่าเครือที่แล้วยังหอมกับแจกญาติพี่น้องหลายอยู่ นะคะแล้วก็ทำกล้วยฉาบแล้วก็เราก็อาจจะเอาไว้ตำอะไรของเรานั่นแหละอาจจะไปหามะเขือเขือคืนเนาะพี่น้องเนาะนะคะอาจจะไปหามะเขือคืนมาไว้เฮ็ดคลิปเอ่อตำ ใส่มะเขือคืนแล้วก็อาจจะหาไอ้ส้มอย่างอื่นเนาะมาตำนะเฮ็ดเป็นคลิป ตำกล้วยตำอิหยังก็ได้นะคะตอนนี้หอมก็แค่ <coughs> อันนี้เอาเอามาแช่น้ำก่อนเนาะเอา อ่าเอากล้วยนั่นแหละนะคะ ไปแช่น้ำก่อนเนาะเพราะว่ามันมันยางมันหลายนะคะ ยางมันเยอะมากนะคะยางมันเยอะมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวปาดแช่น้ำก่อนเนาะ ยางเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะไปเปื้อนใส่ สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนาะ บ่ได้เอาเขียงใหญ่มากเขียงใหญ่อยู่กว่าสองอันเนาะ
แม่ปิดกล้องยัง
ก็ถ่ายวิดีโออยู่ไงคะ นี่กำลังจะเอามาแช่น้ำแล้วก็ปอกเปลือก เพราะว่ามันมันอ่ะมันลูกเล็กอันนี้มันปลายแถวมัน ปลายเครือ หวีสุดท้ายเนาะก็จะหน่วยหน่อยแน่เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดเป็นกล้วยฉาบ เดี๋ยวจะทำเป็นกล้วยฉาบ เดี๋ยวก็จะคว่ำกระมังลงแล้วก็หั่นเนาะตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเราจะได้ก้มเยอะเราจะปวดหลังมากเนาะ เดี๋ยวยายหอมจะเอาตัดเอาลูกเล็กลูกน้อยออกแล้วก็จะเอากล้วยไว้เออพอดีแหละเอาไว้ทำไหว้เจ้าที่เราด้วย เจ้าที่เรามีสองที่เราทำไหว้เจ้าที่ด้วยพอดีแหละ ทำกล้วยเอากล้วยสุกไว้ไหว้เจ้าที่เราด้วยนะคะแล้วก็ อ่าเอาไปวัดน้ำนะคะเอาไปวัดน้ำแน่แล้วก็ คงจะเอาไหว้เจ้าที่เฮานำแล้วก็เอาไปให้พ่อให้แม่นำเนาะก็ญาติก็เอาไปหลายแล้วล่ะถ้าบ่ขายก็คือเอาไว้ถ้ากินแล้วก็เอาเฮ็ด ตำกล้วยฉาบกล้วยเอ่อเฮ็ดกล้วยฉาบแล้วก็ไว้ถ้าตำเนาะอาจจะไปหาอ่า บัก เขือแข้งบักอีหยังจังซี่พี่น้องเอาบักเขือแข้งเดี๋ยวไปหาเบิ่งในตลาดเนาะจะมีบ่เขือแข้งแต่ว่าในในแถวบ้านนี่จักสิมีผู้ใดปลูกบักเขือแข้งบ่แต่ก่อนมีอยู่เด้พี่น้องปลูกไว้อยู่ บักเขือแข้งบักเขือเปราะเนาะแต่ว่าตอนนี้กล้าเบี้ยอยู่ข้างนอกพุ่น บ่ทันได้เฮ็ดเอ่อ <coughs> บ่ทันได้เฮ็ดล้อมรั้วอยู่แดดมันแรงอาจจะเป็นมื้อแลงล่ะคิดว่าเนาะ จะไป หาเสามาเฮ็ดเอ่อเล้ารั้วล้อมรั้วไล่ไก่แต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮ็ดคลิปก่อนเนาะแล้วก็สิไปซักเสื้อนักเรียนให้หลาน แต่ว่าในการทำกล้วยฉาบเนาะเป็นหยังถามว่า อ่าคุณต้องทำกล้วยฉาบก็มันดิบอยู่นะคะบางคนชอบแบบเป็น แต่ถ้าจะต้มก็แบบห่ามๆหรือเฮิมล่ะพี่น้องมันเฮิมหรือมันห่ามๆแล้วใกล้จะสุกแล้วเนาะเราก็เอาไปต้มนะคะตอนนี้ก็รออีกประมาณจักสี่ห้ามื้อพุ่นละเพิ่นจังสิเฮิมเนาะจะสิไปเฮ็ดกล้วยต้มได้นะคะกล้วยต้มเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้เวลาเราอยากกินเราก็เอามากินนะคะแต่รอบก่อนก็ทำไว้เยอะก็ไม่ได้กินเนาะ <laughs> เอาไว้เจ้าที่เราก็จะได้กินอะไรของเราไปเนาะนะคะเราใช้สำหรับ ต่างๆเนาะนะคะไว้ เขา ทิ้งไว้แหละมีแต่คนเดินไปเดินมาก็ แหละก็ไม่ค่อยมีใครสนใจหรอกเขาชอบซื้อข้าวกล่องซื้ออะไรกินเขาไม่ค่อยสนใจของแบบนี้ ไม่ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องแซ่ไว้ในเครื่องถังเนาะ ทั้งสองหวีก็ได้นะข้าวหอม เอาไปเยอะๆเลยไหมทำมาเยอะๆเลยไหม ทำมาเยอะๆเลยไหมน้อง ข้าวหอมทำเยอะๆเลยไหม
ฮะ
เอาไว้เยอะๆไหม
เอาไว้เยอะๆเอาไว้กินวันหลัง
เอาไว้กินมันหลัง แล้วก็เอาหวีที่ไม่ค่อยสวยนี่แหละมาอีกหวีนึงเนาะ น้องข้าวหอมเอาไว้เยอะๆไว้กิน นั่นทำหลังด้วยอะทำสามเลย ทำสามหวีไปเลย อ่าหวีหนึ่งไปวัด หวีหนึ่งให้ตายาย เอ่อสองหวีไว้เจ้าที่เนาะนี่แล้วก็เอาไว้กินสองหวี อันนี้ก็เอาไว้ตำหวีนึงหวีนึงก็เอาไว้กินซุป ประมาณนั้นนะคะแล้วก็ ถ้างั้นก็เอาไปให้เพื่อนต้มเพื่อนอยากต้มก็จะไปแบ่งให้เพื่อนต้มเนาะ ก็เอาอันเขียบมาให้เอาน้อยหนามาให้แล้วก็เอาปลามาให้เนาะแล้วก็เอา อ่ะหลายๆอย่างมาให้เนาะ เอากระทกโลกสิมาให้นะคะ ก็สิเอากล้วยฉาบไปฝากเพื่อนหรืออาจจะทอดไปแล้วเลยก็ได้ เรามีเวลา จะเอากล้วยฉาบไปฝากเพื่อน เอาไว้เอาไว้ตำด้วยเนี่ย ตัวนี้เอาไว้ตำได้ คือตำกระเทละสามหน่วย เนาะพี่น้องอันนี้เอาไว้ตำดีกว่า ที่เหลือเนี่ยเอาไว้ตำ ไว้ตำก็ได้อันนี้เอาไว้กิน เอาไปให้ วัด แน่อย่าไป ให้คนตายกินด้วยเนาะเอาไปวัดทำบุญ แล้วก็อาจจะเอา ไว้ไหว้เจ้าที่เราด้วยก็สามวีแล้วเนาะ ไหว้เจ้าที่สองที่แล้วก็พ่อแม่ด้วยก็เป็นสี่วีแล้ว ทีนี้จะเหลือเท่าไหร่อ่ะสี่วีก็เหลือสองโอเค เอาไว้กินสุกแล้วก็เอาไว้ ตำไว้ต้มแล้วแต่เราเนาะเราชอบอยากทำอะไรเราก็ทำพี่น้องนี่เราก็ไปตำก็ได้นะคะ ไว้ตำเนาะแล้วแต่เราไว้ตำแต่ตอนนี้ก็จะปอกก่อนเนาะปอกก่อน ปอกก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ไปทิ้งก่อนทิ้งขยะเนาะ เดี๋ยวเราจะล้างก่อนเด้อ เราจะเปียกสักหน่อยเราเอาผ้ารอง ไม่หอมไม่อยากออกไปทำข้างนอกพี่น้องมันร้อน มันนี่อากาศร้อนมากเลย อยู่ตรงนี้มันก็จะมีแอร์มีพัดลมมี อ่าตู้เย็นเนาะ น้ำแข็งไว้รองโทรศัพท์ พอได้อยู่นะคะ ถ้าออกไปข้างนอกเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละ มันจะร้อนโทรศัพท์ก็ร้อนเร็ว เราก็จะปอก ปอกกล้วยออกเนาะพี่น้อง เราก็จะฝานเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ อ่า เอาไป ล้างน้ำเสร็จแล้วก็ไปสะเด็ดน้ำออกเนาะพี่น้องก็พึ่งร่มจักหน่อยนึงเราจะเอาไปทอดนะคะ จะไปทอดกล้วยฉาบแต่ว่าเราก็จะใช้วิธีแบบไป ไปฝานไปนี่ออกเนาะนะคะ เขียงใหญ่ก็มีอยู่ได้ <laughs> บ่ได้เขียงใหญ่มา อันนี้ไว้สำหรับอ่า ไว้สำหรับอะไรอะ ทำกับข้าว ก็จะฝานเอา บางๆเนาะพี่น้องเอาบางๆโอ้มันเหิมแล้วนี่ มันพร้อมที่จะเป็นกล้วยกล้วยฉาบให้เราแล้วเพราะว่า มัน ตอนน้อยๆพี่น้อง ตอนบางๆถ้าเราทำหนาจะไม่ค่อยกรอบ จะทำท่อนบางๆทำท่อนบางๆเนี่ยสำหรับไว้เอาไปทอดกรอบเนาะนะคะ ท่อนบางๆนี่มันปวดตังมากเลยปวดหลังมากเลยตอนนี้ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าปวดหลังมาก โต๊ะตั้งเก้าอี้อ่านเคียงอยู่หลังบ้านเบิดพี่น้องคันทีมช่องไปก็คือแบตออนแล้วเนาะเอ่อถ้าทีมกล้องไปก็ แป๊บนึงก็สิโดนเติมอยู่ เพราะว่ากว่าจะย่างไปฮอดหลังบ้านเนาะบ้านอีกหลังนึงอยู่ทางหลังก็มันก็ ใส่เวลาถิ่มช่องไว้เนาะบ่อยากปล่อยช่องไว้ลำพังเนาะนะคะ เดี๋ยวมันสิเป็นการเสียเวลาในการรับชมแล้วก็เหมือนกับเราจะถ่วงเวลาเนาะมันก็จะไม่ดูดีเท่าไหร่นะคะ บ่เป็นหยังนะคะ ก็จะเป็นนี่เนาะนะคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยอ่ะข้าวหอมดูสิ แผ่นบางๆเนาะ แผ่นบางสวยงาม นะคะนี่ ถาดถาดอยู่ไหนเนาะถาดล้างมาอยู่ไหนเนาะ นี่เนาะเราก็จะทำ แบบนี้เนาะพี่น้องเราก็จะเอาไปทอด ไปตาก เสด็จหน่อยแล้วก็เอาไปตาก ผึ่งลมสักหน่อยนึงเนี่ยตอนนี้ก็มีพัดลมอยู่สองเครื่องเอ่อข้างในเห็นหอมเราเบิ่งแอร์อยู่ข้างในสังเราเราเบิ่งการ์ตูนอยู่ เนาะกันจะเอา ก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวยายหอมก็อาจจะไปผึ่งแดดผึ่งลมสักหน่อยนึงแล้วค่อยไปทอดกรอบเนาะมันจะง่ายแล้วก็ไม่ ทอดกรอบง่ายถ้าเราไปโดนแดดโดนอะไรหน่อยมันก็จะดีสักนิดนึงตอนนี้มีอยู่นะเราตากแดดแป๊บนึงเราค่อยเอาไปทอดกรอบก็เจียวน้ำตาลโรยนะคะพี่น้องนะคะเมื่อเมื่อเมื่อนี่ กล้วยใจแดงแล้วนี่พร้อมที่จะแล้วบ่เกิน สามสี่ วันข้างหน้าพร้อมที่จะสุกแล้วนะคะพร้อมที่จะบ่มแล้วก็เอาไปวัดได้บ้างเป็นบางส่วนแล้วก็ไว้กินไว้รับประทานเนาะถ้าใครยังไม่รู้ว่ากล้วยดิบจะทำยังไงดีเนาะนะคะก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือทำเป็นกล้วยฉาบเนาะเดี๋ยวยายหอมก็จะไปทำเป็นกล้วยฉาบลงผ่าถาดเนาะแล้วก็มาลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็เคยทำไปแล้วนะคะรอบนั้นเนาะแต่ว่า คือกล้วยนะยายหอมมีกล้วยลายนะคะบอกไงว่าปลูกเองนะคะปลูกเองแล้วทีนี้กล้วยนะเขาก็จะสุก เป็นช่วงๆเนาะประมาณสองเดือนนะคะสองเดือนก็จะมีอยู่คือเขาจะออกไล่เลี่ยกันอยู่ตลอดเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็น ครั้งที่หนึ่งก็อาจจะ ห่างประมาณสัก ยี่สิบมือหรือสิบกว่ามือเนาะก็สิเกิดหนึ่งเครือหนึ่งเครือขึ้นมาเรื่อยๆเนาะนะคะกล้วยต้นเดียวนั่นแหละพี่น้องที่แม่หอมถ่ายคลิปเบื้องต้นละว่ามันแพร่ขยายสาขาได้เป็นต้นนะคะ จากต้นเดียวน่ะขยาย ก็สามารถ ให้ เพื่อนเอาไป กินประทานเอาไปแบ่งปันกับไปวัดไปว่า หรือขายบ้างเอาเงินมาซื้อกับข้าวบ้าง อ่า ที่เหลือก็คือเขาได้ค่าน้ำไฟสำหรับการปลูกมันบ่ได้ใส่ค่าน้ำค่าไฟหยังดอกพี่น้องนะคะเขาปลูกในตำแหน่งที่เขาเอ่อชอบความชุ่มชื้นมากกว่านะคะ จะชอบตำแหน่งที่ชุ่มชื้นนะคะไม่ชอบตำแหน่งแห้งแล้งนะคะ เราเราต้องเลือกเอ่อเลือกเลือกเอ่อลักษณะที่เขาชอบบรรยากาศที่เขาชอบ เขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบอ่าแล้งเขาชอบน้ำกล้วยเนาะน้ำเกินเน่าตายแต่ว่าถ้าแล้งเกินไปก็คือ แห้งตายพี่น้องใบแห้งนะคะ เราแต่แต่เราเนาะถ้าเราชอบแผ่นเล็กแผ่นน้อยเราก็ทำแผ่นใหญ่เราก็ทำแต่ถ้าเราไม่มีดปอกมันก็จะสบายหน่อยเนาะแผ่นมันก็จะบางๆบางๆเนาะ เดี๋ยวหอมจะไปทอดกรอบนะคะทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวเอาจานมาใส่ให้พี่น้องได้รับชมเพื่อความสวยงามหน่อยเด้อนะคะ เอ๊ะมาถาดแม่ไปใส่แล้ว ถาดที่ล้างไว้อยู่ไหนแล้วอยู่หลังบ้านแล้ว ถาดผักข้าวมันจะอยู่อีกที่กระมังถาดอีกอันนึงมันก็จะอยู่หลังบ้านเนาะ เมื่อยพี่น้อง จานซ้ำอยู่คนละหม่องก็หม่องนอนหม่องนอน บ้านพุ่นมีหมดทุกอย่างแหละแต่ว่าบ้านตึกนี่มัน เหมือนบ้านกรุงเทพมากกว่า เลียนแบบจำลองบ้านมาจากกรุงเทพไม่มีอุปกรณ์ในบ้านเพราะว่ามันมันไม่สามารถเอามาทำในครัวได้เพราะว่าเราทำครัวหลังบ้านนะคะมันจะไม่สวย มันสิกระเด็นใส่พื้นกระเบื้องเอาง่ายๆเนาะ บ้านใหม่นะคะบ้านหลังนู้นก็จะ ธรรมชาติหน่อยนะคะ นี่เราก็จะทำอย่างนี้แหละนะคะทำเป็นแว่นๆเนาะเดี๋ยวก็จะไปทอดกรอบนะคะเพื่อนเพิ่นบ่อยู่นะคะเพื่อนบ่อยู่เพื่อนเพิ่นอยู่กะร้านเพิ่นหลายรบกวน ในการถ่ายคลิปเนาะเพิ่นก็บ่ได้มาหาเฮาเพิ่นเกรงใจเพิ่นบอกว่าเห็นเราทำคลิปเขาก็ไม่อยากมาหาเราเท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าเด็กเขาเยอะแล้วเขาดื้อเขาอยู่ในที่แคบๆไม่ได้เนาะบ้านหลังนี้มันจำลองพื้นที่แคบจากกรุงเทพเนาะเราเลยสร้างแบบ จำลองแบบมาจากกรุงเทพเพราะว่ายังหอมเฮ็ดบ้านแบบสไตล์เดียวกับในในเมืองว่าง่ายๆว่าพื้นที่มันน้อยนะมันจำจะเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอาไปตากแดดตาก ตอนนี้ก็ลมอยู่นะใช้พัดลมผึ่งเนาะนะน้องหอมก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะไว้สำหรับเอาไปทอดหรือเอาไป เฮ็ดกล้วยฉาบนะคะเดี๋ยวก็จะมีอีกฉากนึงเนาะเป็นฉากกล้วยฉาบนะคะเดี๋ยวก็จะไปตัดติดเตาถ่านขึ้นแล้วค่อยทำกล้วยฉาบอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็เอาลงคลิปก่อนเพราะมันเยอะแล้วเนาะสิบห้านาทีแล้วนะคะขอบคุณมากมายสำหรับการรับชมนะคะฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะพี่น้องนะขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะ